กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมเราทง15เดินทางไปติดตามตัวเลขกับน้าหนิงครับท่านผู้ชมน้าหนิงฝันแม่นครับ FC เนาะ งวดที่ผ่านมาครับ0303แสนแตกครับ FC ฝันว่าได้ครับรถซาเล้งคว่ำครับท่านผู้ชมเนาะ ทะเบียนเข้าจังๆครับ งวดนี้มาอีกแล้วครับท่านผู้ชมเนาะฝันว่าได้อุ้มเด็กน้อยแฝดครับ ได้อุ้มเด็กน้อยแฝดแต่เด็กน้อยนั่นเด็กน้อยแฝดสองคนนี่เว้าได้ครับ FC บอกเลขน้าหนิงครับ3โตหรือ2โตครับไปรับชมกันครับนั่งถ่ายอยู่ข้างบ้านครับ สวัสดีครับน้าหนิงสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้าหนิงสวัสดีค่ะ
น้าหนิงฝันแม่นครับ FC เนาะ ฝันว่าอย่างไรครับอันงวด03ที่ผ่านมาเนี่ยครับ
งวด03ที่ผ่านมาฝันว่าขี่รถพ่วงเจ้าของนี่ล่ะจ้ะมอเตอร์ไซค์ซาเล้ง
ครับผม
ฝันว่ามันขี่มันพลิกมันปิ่นแม่จ้ะ
มันปิ้น
จ้ะ
อืมครับ
ก็ได้นำทะเบียนรถ 130ก็ได้0330อยู่จ้ะได้
ครับ โอ้คันนี้บ่ครับ
03แม่นจ้ะคันนี้ล่ะ
ครับครับคันนี้ได้ครับเดี๋ยวให้ FC เบิ่งเป็นแนวทางเนาะครับ FC เนาะ นี่ครับน้าหนิงเพิ่นตัดเลนครับ ฝันวันพลิกที่บ่ครับ
ฝันว่ามันพลิก
พลิกความ
แม่นจ้ะ
พลิกความกระซ้ำว่ากลับกันเนาะครับเนาะ
จ้ะ
3003 130เนาะน้าหนิงเนาะ
จ้า
งวดนี้อาจสิมา31ก็ได้เด้ <laughs> นะครับเอางวดนี้ฝันติบ่ครับ
งวด จ้างวดนี้ฝันว่าได้อุ้มเด็กน้อย
ครับ
จ้ะอุ้มเด็กน้อยเด็กน้อยสองคนนะเด็กน้อยฝาแฝด
อุ้มเด็กน้อย ครับผม
จ้ะ
โอ้เด็กแฝดเลย
อุ้มเด็กน้อยฝาแฝดสิบ่เป๋าอยู่บ่งวด
ครับ คันถามเด็กน้อยนี่ก็น้ำหนึ่งแล้วเนาะครับเนาะผู้หญิงหรือผู้ชายล่ะครับอุ้ม
ผู้หญิงสองคน
อุ้ยน้ำสี่ 114แล้วคันถามมันแปล
114
หรือเพิ่นบอกเลขบ่ครับ
เพิ่นบอก55
เพิ่นบอก55
แม่น55
ครับ บอก55 3ตัวเหรอครับเพิ่นบอกบ่
สามตัวนี่055เด้อสามตัว
3ตัว055
แม่น
เพิ่นเว้าออกมาเองบ่หรือเพิ่น หรือเอามาแต่ไสครับเด็กศูนย์
เพิ่นเว้าออกมาเลยแหละถามบ้านบอกเลขแหน่เพิ่นว่า55เอาสามตัว055เพิ่นว่า
อืม โอ้3ตัว055ครับ FC เนาะ
จ้ะ
วันที่16มีนาคมพศ2567ครับ
จ้า
ขอให้มีโชคใหญ่ กับน้านุ่นของเฮาเนาะครับเนาะต่อเนี่ย
น้าหนิงค่ะ
น้าหนิงน้าหนิงขอโทษขออภัยเออน้าหนิงน้าหนิงฝันแม่นครับ FC ได้แปลเอากับเด็กน้อยบ่ครับ คุณน่ะ
แปล
แปลเป็นตัวใดครับ
เด็กน้อยกัน สิหนึ่งเลยเนาะ
ครับ1
11บ่เด็กน้อยสองคนแต่ว่าเด็กน้อยเขาบอก55แหม
1 1 5 5
ที่แรกเขาบอก55ก็เลยว่าขอสามตัวเขาว่า055ว่าซั่น
055ครับเอา
จ้ะ
ลองเบิ่งครับเด็กน้อยก็น้ำหนึ่ง สองคนก็2 1 2 2 1เนาะ
จ้ะ
หรือว่า144ก็ได้ผู้หญิง ครับ
13ก็เป็นไปได้
13 ทะเบียนรถเนาะครับเนาะ
เนาะ จ้ะ
อาจ
งวดที่แล้ว03งวดนี้สิบ่13บ่
ครับ แม่น1331เนาะเพราะว่าตีลังกากลับ
จ้ะ
ครับ FC แนวทางดีๆครับเด็กน้อยมาแต่ไสล่ะครับ รู้จักกันบ่ครับ
บ่จักหน่อยนี่มาทางไหนดอกบ่รู้จัก
อืม ได้อุ้มเด็กน้อยมาขอกินนมกินหยังบ่ล่ะ
บ่ได้ขอดอก
อุ้มซื่อๆนี่อืม
อุ้มแต่ก็ถามเด็กเพิ่น
โอ้เด็กน้อยเว้าได้แล้ว
เพิ่นก็บอก แม่นเพิ่นก็บอก55ก็เลยว่าขอสามตัวเพิ่นเลยว่า055
ครับอุ้ยสุดยอดครับขอให้3ตัวแตกเนาะครับ FC
จ้ะ
งวดที่ผ่านมาก็ถูกจังๆครับขอแสดงความดีใจครับน้าหนิงของเฮาหลายๆครับมาติดตามไปฝาก FC แบบด่วนครับ วันที่16นี่เนาะครับเนาะเดี๋ยวสิจดตัวเลขไว้ครับหน้าจอครับมีหยังอีกครับน้าหนิง
จ้ะบ่มีแล้วจ้ะ
มีซ้ำนี่
จ้า
ครับเพิ่นก็ฝันสั้นๆครับ FC เอาครับต้องมี3ดาวครับถามหยังอีกครับ
บ่มีหยังแล้วค่ะ
บ่มีแล้ว
ค่ะ
บ่ได้ฝันเกี่ยวบ่ครับมอเตอร์ไซค์คันนี้
บ่จ้ะบ่ทันเกี่ยวอยู่
บ่ทันเกี่ยวบ่เป็นหยังครับ ลองเอาตัวเลขเด็กน้อยมาบอกไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งเนาะครับเนาะ
จ้า
ขอบคุณครับน้าหนิงขอบคุณครับสวัสดีคร
ขอบคุณค่ะน้าหนิงขอบคุณค่ะ
ั บครับผมครับผม ครับ ครับผมท่านผู้ชมนะตัวเลขของน้าหนิงครับเลข3ตัวครับ055 055ครับกระตัดเลนเนาะครับ FC เนาะคันถามมันเปเอากับความฝันนี่ก็144 144ครับ FC หรือว่า2121ก็ได้ครับแล้วก็1313ครับ FC เนาะเป็นทะเบียนรถ ตัวเก่าครับ FC งวดวันที่16มีนาคมพศ2567นี่ครับขอให้มีโชคใหญ่กับน้าหนิงเนาะครับเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวแอมระทงกศิลา FC ไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ แต่ยันเพิ่งไปใช้ครับ FC มื้อนี้บ่าวแอมระทงมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมระทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับ ลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ